กล้องนี้เป็นหลักนะครับ
ใช่อันนี้เข้าไหมไม่เข้าเนาะ
ไม่ครับ
อืม
อะไรเงี้ย
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวโชว์
3 ถึง 9 มกรา
เดี๋ยวฉันขอออกก่อน
งานความรักใช่ไหม
ใช่งานเงินความรัก3อย่างค่ะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเมาส์ก่อนวันนี้ไม่ได้มีไลฟ์นะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูเบื้องหลังพี่แอ้อัดเทปทำงานนะคะถ่ายกี่เทปวันนี้
5 เทปจุกๆ
5เทปเนาะก็ใครอยากจะดูดวงแบบของสัปดาห์หน้าๆ ก็ดูในไลฟ์ก่อนเสียงอาจจะยังไม่ดีเดี๋ยวลงคลิปให้ใหม่อีกทีนึง
ค่ะเดี๋ยวคลิปชัดจะมาตามมาทีหลัง
ใช่แต่อ่ะวันนี้ก็ดูเบื้องหลังไปก่อนนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขออยู่กันแบบเงียบๆอย่างนี้เดี๋ยวเขาทำงานกันนะจ๊ะอ่ะ แป๊บนึง
เป็นแบบเงียบ
ดวงสัปดาห์นี้นะคะ
ติดตามได้บนอะไรนะติดตามได้ทุกช่อง
ทางนะคะ Facebook IG Line Today
ไม่ก็ทุกทางออนไลน์ของดวงD
แล้วก็ได้ในออนไลน์
เดี๋ยวก็ขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
299กับอะไรของ399ของเราก่อน
ติดตาม
ย้ำโปรโมชั่นก่อน
ของเพจดวงD
ติดตามทุกช่องทางแล้วย้ำโปรโมชั่นแล้วค่อยเข้า
พี่ชี้ขยับกล้องขยับเล่นได้
ได้
Record นะ
เสียงโอเคเนาะ
โอเค
ใช้เสียงแล้วใช่ไหม
โอเคครับพี่
งานเงินความรักนะคะสั้น
มา5 4 3
สวัสดีครับผมหมอแอ้เดอะเมจิกแมนนะครับเจ้าพ่อแห่งศาสตร์ไพ่ทาโร่จากเพจดวงD นะครับแล้วก็ติดตามทุกช่องทางนะครับของเพจดวงD นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นดีๆของเรานะครับ3คำถาม399นะครับอย่าลืม inbox เข้ามาในเพจดวงD นะครับและ15 นาทีนะครับ999แบบทางโทรศัพท์นะครับและเราจะมาพยากรณ์กันนะครับในวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่วันที่3มกราคมถึง9มกราคมนะครับปีพ.ศ. 2565นะครับเริ่มที่วันจันทร์กันเลยนะครับ วันจันทร์นะครับในคำพยากรณ์นะครับได้ไพ่ Six of Cups นะครับในเรื่องของคำทำนายของวันคนวันจันทร์ในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับในเรื่องของการงานเขาบอกว่า Six of Cups แปลว่า เป็นคำพยากรณ์ในเรื่องของการงานที่อยู่ในช่วงของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆจนคลี่คลายปัญหาและเริ่มต้นของความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานก็แปลว่าความรุ่งเรืองจากการปรับโครงสร้างความรุ่งเรืองจากการแก้ไขปัญหาและความรุ่งเรืองจาก ความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการแก้ไขปัญหาให้ราบรื่นและมั่นคงและไร้ซึ่งอุปสรรคและชนะอุปสรรคต่างๆนะครับส่วนในเรื่องของการเงินก็ เป็นทางเดียวกันนะครับเป็นทิศทางเดียวกันกับการงานก็คือปัญหาการเงินหนี้สินการแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของหนี้บัตรเครดิตหนี้นอกระบบหนี้ในระบบทุกสิ่งทุกอย่างจะ เคลียร์ปัญหาจนจบสิ้นนะครับหรือใช้คำว่าหนี้ลดลงก็ได้นะครับแล้วก็ สองสิ่งนี้เมื่อ ปัญหาจบในปัญหาทางด้านการงานเก่าๆปัญหาการเงินเก่าๆก็แปลว่าจะมี lucky game lucky love ทางการงานและการเงินครับส่วนเรื่องของความรักเขาบอกว่ามีความรักเก่า return นะครับหรือเพื่อนรักเก่า return หรือคนรักเก่า return เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาอุปสรรคอะไรในเรื่องของความรักคุณจะมีความรักที่ return และมีโอกาสสมหวังในความรักค่อนข้างสูงนะครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าความรักคนโสดจะเจอเนื้อคู่คู่ครองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางโลกของออนไลน์และในเรื่องของ แม่สื่อพ่อสื่ออันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักครับสำหรับคนวันจันทร์ครับอ่ะเรามาดูคนวันอังคารกันเลยนะครับ คนวันอังคารได้ไพ่ King ถือดาบนั่งบัลลังก์นะครับตามคำทำนายในเรื่องของการงาน King ถือดาบนั่งบัลลังก์ถ้าอยู่ในสายอาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจจะรุ่งเรืองและเติบโตนะเป็น เจ้านายคนนะครับและเป็นผู้นำนะครับที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างอยู่ในระดับที่มีชื่อเสียงนะครับนี่คือตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการงานของคนวันนี้ถ้าเกี่ยวกับข้าราชการนะครับถ้าเป็นเรื่องของพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของธุรกิจโลกของออนไลน์หรือทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับช่องทางของยูทูบเบอร์จะประสบความสำเร็จนะครับและ งานอันที่3ในเรื่องของวิชาชีพอิสระที่จะทำให้เกิดประสบความสำเร็จหรือสายวิชาชีพเช่นหมอทหารตำรวจอาจารย์แพทย์พยาบาล โดยภาพรวมถ้าอยู่ในอาชีพของเซลล์หรือการตลาดจะดีนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของการเงินเขาบอกว่า จะสร้างฐานความมั่นคงในชีวิตเพื่อเกษียณตอนบั้นปลายก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าจะมีวินัยและมีระบบและมีระเบียบกับตัวเองเพื่อทำให้ในเรื่องของชีวิตของบั้นปลายมีความสุขและประสบความสำเร็จไม่เดือดร้อนไม่ลำบากเขาเรียกว่าวางแผนเปรียบเสมือนการกินบำเหน็จบำนาญไปเลยนะครับในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของความรักส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในลักษณะของคนที่เกิดวันนี้คนที่โสดอกหักรักคุดผิดหวัง นะครับถูกแทงข้างหลังหักหลังเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วจุดของการเริ่มต้นใหม่ยังมีโอกาสของความรักครั้งใหม่แต่อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะเปิดใจเปิดความรักเข้ามาไหมและคุณจะมีการเริ่มต้นของความรักที่สมบูรณ์จงลืมอดีตอยู่กับปัจจุบันและจงเลือกอนาคตที่ดีสำหรับคุณครับสำหรับคนวันนี้นะครับอ่ะเรามาดูต่อเลยนะครับสำหรับคนวันพุธครับ คนวันพุธได้ไพ่9เหรียญนะครับ9เหรียญในเรื่องของการงานการเงินความรัก9เหรียญคือรายได้เศรษฐกิจความมั่นคง เพราะฉะนั้นคนวันพุธไม่ว่ากลางวันและกลางคืนอยู่ในโชคชะตากำลังจะเป็นคำว่า เศรษฐี การเป็นเศรษฐีของคนวันพุธมีโอกาสในเรื่องของโชคทางเสน่หาโชคในเรื่องของธุรกิจการงานโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่พื้นฐานอยู่ในลักษณะของการเป็นนักลงทุนและถ้าได้เปรียบหน่อยก็คือเป็นบุคคลที่อยู่ในแวดวงของการมีชื่อเสียงมีเครดิตในเรื่องของคำว่าแบรนด์นะครับการสร้างแบรนด์การมีชื่อเสียงส่งผลต่อโชคชะตาทางด้านการเงินทำให้เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสายไม่ขาดมือเพราะในกระแสเงินสดของคนวันนี้ในด้านการเงินคือ การเงินไม่ขาดมือกระแสเงินสดดีมีความมั่นคงทางการเงินผ่อนบ้านผ่อนรถหมดหนี้สินในการปรับโครงสร้างทั้งหมดจะดีขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความรักเขาเรียกว่าต่อยอด นะครับพื้นฐานของความสำเร็จที่ดีอยู่แล้วจะเจอคนที่ต่อยอดให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับหรือถ้าคุณมาตัวเปล่าคุณเจอคนที่ใช่เขาจะมีลักษณะแนวทัศนคติความคิดที่คอยเป็นกุญซือและเป็นที่ปรึกษาคุณให้คุณเกิดความรุ่งเรืองนะครับแต่ส่วนบางคนนะครับคนวันพุธนะครับในเรื่องของความรักได้9เหรียญเน้นนะครับเน้นการมีเงินมีทองมากกว่าความรักก็แล้วแต่โชคชะตาคุณเป็นผู้กำหนดนะครับสำหรับคนวันนี้ครับ เรามาดูต่อคนวันพฤหัสนะครับ คนวันพฤหัสนะครับได้ไพ่1ดาบนะครับ1ดาบในเรื่องของการงานการเงินความรักการงานบ่งบอกถึง การสร้างธุรกิจให้เติบโตการสร้างชื่อเสียงจากการสร้างชื่อเสียงในหน้าที่การงานที่ เป็นไปตามจุดเป้าหมายที่ต้องการนะครับ การเป็นนักลงทุนและนักเก็งกำไรจะประสบความสำเร็จเพราะคนวันพฤหัสจะเป็นคนที่มีชัยชนะตั้งแต่ วางแผนคิดก้าวแรกของการตัดสินใจแล้วนะครับเพราะคนวันนี้ถ้าในเรื่องของการงานอะไรฟันธงไปแล้วจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราประสบความสำเร็จอะไรที่ลังเลรอจังหวะชีวิตจะสำเร็จนะครับโดยภาพรวมก็คือไม่ว่าคนที่ทำงานประจำงานเอกชนราชการรัฐวิสาหกิจนักลงทุนพ่อค้าแม่ค้านะครับถือว่าอยู่ในความโดดเด่นของคำว่าชัยชนะนะครับในเรื่องการเงินก็คือส่งผลกับสิ่งที่ถูกพยากรณ์มาทั้งหมดทำให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยร่ำซำและรุ่งเรืองนะครับและทุกอย่างอยู่ในความสุขของชีวิตเมื่อบุญดีงานดีเงินดีต้องเติมบุญและเดินทางสายบุญให้มีความสุขนะครับในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของความรักก็บอกว่าในลักษณะของความรักถ้าอะไรอยู่ในช่วงลังเลและยังไม่ตัดสินใจขอให้ใช้ชีวิตโสดไปก่อนแต่ถ้าอะไรที่ฟันธงไปแล้วเพื่อจะเลือกคู่รักครอบครัวความรักตัดสินใจได้เลยครับเพราะเป็นคู่ที่ส่งเสริมบารมีนะเพราะฉะนั้นคู่ที่ส่งเสริมบารมีเปรียบเสมือนเขาบอกว่าคู่มิตรคู่แท้คู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขนี่คือคนวันนี้ครับ เรามาดูต่อคนวันศุกร์เลยครับ คนวันศุกร์ได้ไพ่ราชินีปราบสิงโต Strength Infinity นะครับราชินีปราบสิงโตเขาบอกถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักของคนวันศุกร์ คำพยากรณ์แรกเลยที่ประสบความสำเร็จ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดและการค้นหาตัวเองเจอ จะทำให้ก่อเกิดความสำเร็จเร็วและมีความสุขนะครับและส่วนคนวันนี้เป็นคนที่มี sixth sense ค่อนข้างแม่นยำลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำแต่เป็นคนอยู่ในยุคของวิทยาศาสตร์เพราะว่าเป็นคนใช้สมองในการวิเคราะห์และวิจัยเพราะลักษณะของการงานของคนวันศุกร์เหมาะกับการเป็นกุนซือหรือเป็นนักวิเคราะห์วิจัยนะครับนี่คือสำหรับคนวันนี้แต่โดยภาพรวม ถ้าทำอะไรในเรื่องของธุรกิจการลงทุนจะประสบความสำเร็จด้วยนะครับอ่ะเรื่องการเงินเขาบอกว่าเราได้ไพ่ Strength ราชินีปราบสิงโตคือ Infinity Strength บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งในชีวิตก็หมายว่าคุณจะแข็งแกร่งในเรื่องของการเงินคุณจะแข็งแกร่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการเงินและคุณจะแข็งแกร่งในเรื่องของการทำเงินนะ ให้มีประสิทธิผลและประสิทธิภาพและทำให้รายได้มากกว่ารายจ่ายสำหรับคนวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคุณจะผ่านปัญหาการงานและการเงินที่ มีอุปสรรคถือว่าเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเล็กนิดเดียวเพราะอะไรความมั่นใจของคุณมีสูงทำให้ปัญหาของคุณน้อยลงส่วนในเรื่องของความรักก็บอกแล้วนะครับราชินีปราบสิงโตก็แปลว่าอะไรเพราะว่าคุณเป็นราชินีและคนรักเป็นสิงโตคุณ เอาสิงโตจนเชื่องแปลว่าอะไรคุณได้รับความรักจากการให้เกียรติเมื่อคุณได้รับเกียรติจากความรักคุณก็ต้องให้เกียรติความรักของคู่ชีวิตคู่รักและคุณจะส่งเสริมกันแต่ราชินีปราบสิงโตในพื้นฐานความรักจะเป็นคนมีคู่ยากเพราะรักคนง่ายนะครับเพราะชอบคนง่ายรักคนยากแต่ถ้ารักแล้วแปลว่าต้องใช่ต้องเอาอยู่นี่คือสำหรับคนเกิดวันนี้ครับ คนวันเสาร์ครับได้ไพ่ควีนถือเหรียญนั่งบัลลังก์ราชินีถือเหรียญนั่งบัลลังก์เป็นราชินีแห่งโชคลาภราชินีแห่งความโชคดีเพราะฉะนั้นคำว่าโชคลาภโชคดีในเรื่องของการงานอะไรก็หวือหวาและราบรื่นไปหมดไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขั้นเรื่องเงินเดือนการสอบแข่งขันการลงทุนนะธุรกิจในโลกของยุคสมัยของออนไลน์หรือยูทูบเบอร์และราชินีถือเหรียญนั่งบัลลังก์โดยภาพรวมนะครับยุคนี้มันเป็นยุคที่เกี่ยวกับ Finance แปลว่าเอาเงินไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอลนะครับเงินบิตคอยน์เงินคริปโตรวมถึงการซื้อหุ้นซื้อทองคำซื้อที่ดินอันเนี้ยคุณจะไปตามเป้าหมายของคุณและประสบความสำเร็จไม่ว่า คุณจะมีทุนน้อยแต่ถ้าคุณมีโชคคุณจะไปได้สวยและคุณไปได้ราบรื่นนะครับส่วนในเรื่องของการเงินราชินีถือเหรียญนั่งบัลลังก์คือเศรษฐีนีโดยความหมายดาวการเงินคุณจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเขาบอกว่าบางคนเพาะไส้เดือนยังรวยบางคนเพาะลูกน้ำยังรวยนะครับแม้กระทั่งบางคน จับอะไรนิดๆหน่อยๆเป็นเงินเป็นทองหมดเพราะฉะนั้นมันอยู่ในช่วงของน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับแถมในลักษณะของความรักที่ตามมาอีกด้วยนะครับ ดวงคุณนะครับส่วนใหญ่ทางด้านความรักจะเลือกคนที่ต่อยอดและส่งเสริมคุณนะครับสร้างความมั่นคงในโชคชะตานะครับในระหว่างเลือกของความรักคุณจะเลือกทั้งความรักและเศรษฐกิจรายได้เข้ามาพร้อมกันครับนี่คือความโชคดีของคนวันนี้ครับโอเคครับต่อไปคนวัน อาทิตย์นะครับคนวันสุดท้ายนะครับ ได้ไพ่ The Moon The Moon ในคำพยากรณ์ของคนวันนี้ครับการงานการเงินความรัก The Moon แปลว่าความวิตกกังวลนะครับ และ The Moon ก็แปลว่าการขาดความมั่นใจแต่ความวิตกกังวลและการขาดความมั่นใจอ่ะมันมองได้สองด้าน ด้านที่ ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเลยกับด้าน ที่ ถูกคาดหวังเพราะคุณเป็นคนเก่ง นะครับแต่ส่วนใหญ่น่าจะไปทางบวกว่าเจ้านายคาดหวังองค์กรใหม่คาดหวังคนในครอบครัวคาดหวัง การเป็นจ่าฝูงและเป็นผู้นำของคุณคุณถูกคาดหวังแต่คุณทำได้ไหม คุณอาจจะ ทำได้แต่ไม่มั่นใจคุณก็เลยต้องใช้โชคชะตาของ มูเตลูนะครับ The Moon เป็นสายของที่เกี่ยวข้องกับคำว่า ใต้พิภพใต้บาดาลก็คือ ถ้าคุณจะสร้างความเชื่อในการสักการะบูชาพญานาค นะครับส่วนใหญ่ The Moon เน้นเป็นที่อุดรป่าคำชะโนดนะครับพ่อปู่ศรีสุโธหรือพระแม่ปทุมนะครับก็ให้สักการะบูชาขอพรเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับส่วนในเรื่องของสายทางธุรกิจของคน อาชีพที่วันอาทิตย์ก็คืออะไรที่เป็นธุรกิจเงินสดซื้อมาขายไปจะดีนะครับ ซื้อมาขายไปจะดีแล้วก็ในเรื่องของการเงินแปลว่าส่วนใหญ่มักได้เงินสด มักได้นะครับรายได้ที่มากกว่ารายจ่าย และมักเคลียร์ปัญหาหนี้สินให้คนอื่นไม่ใช่ตัวเองเพราะฉะนั้นภาระที่ยิ่งใหญ่ของคุณคือภาระของคนอื่นไม่ใช่ภาระของตัวเองแต่คุณมีความสุขกับการให้การช่วยเหลือนี่คือลักษณะของการเงินของคุณนะครับแต่ว่าถือว่าอยู่ในลักษณะของว่าเงินเทวดาและไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะครับส่วนเรื่องของความรัก The Moon แปลว่ารักสามเศร้า รักสามเศร้าจะมี2แบบนะครับคือคุณเป็นคนที่มีคู่รักที่ดีอยู่แล้วที่มีความสุขอยู่แล้วแต่ตัวคุณเองยังมีคนมารักมาชอบคุณต้องตั้งสติดีๆว่าอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่อะไรคือควรอะไรคือไม่ควรนะครับ แต่ถ้าคุณเรียนผูกไว้แล้วคุณต้องเรียนแก้ให้ได้นะครับสำหรับความรักสามเศร้าอันที่1รักสามเศร้าอันที่2รู้ทั้งรู้การเริ่มต้นที่ผิดที่ไปรักคนที่มีเจ้าของมีเมียมีลูกเขาเรียกว่าอะไรโลกสองใบนะคือเราสองคน คุณจะต้องฟันธงที่ต้องเด็ดขาดและใจเด็ดนะครับทุกอย่างทุกสิ่งในเรื่องของความรักบางครั้งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะคือวิบากกรรมและกรรมที่ต้องชดใช้นะครับแต่ขอให้คุณกำหนดโชคชะตาทั้ง3เรื่องงานเงินและความรักครับสำหรับคนวันอาทิตย์ครับ เพราะฉะนั้นในปีพ.ศ. 65 ขอให้ทุกคนปังปุริเย่และอย่าบอกกล่าวว่าปีพ.ศ. 65 เป็นปีเสือขอให้ทุกคนเป็นเสือนอนกินนะครับอย่าเป็นเสือร้องไห้นะครับสวัสดีครับ
คัดค่ะ